สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกเช่นเคยกับสายกลางชาแนลวันนี้จะมาขอเล่าถึงตีแผ่สาเหตุความขัดแย้งในสยามเป็นไปตามโรดแมปของกลุ่มนักธุรกิจเจ้าสัวจีนทั้งหมดโดยเนื้อหาที่จะเล่าถึงนี้กระผมได้หยิบยกมาจากอาจารย์เดชานฤนาถมาให้ท่านผู้ฟังได้ชมกันและคิดตามถึงความเป็นไปได้ว่าประเทศไทยเรานี้กำลังถูกใครครอบงำอยู่กันแน่และใครคือผู้ได้ประโยชน์หรือใครเป็นผู้เสียประโยชน์ต่างคนต่างความคิดมีมุมมองที่แตกต่างกันไปแต่ถึงอย่างไรความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวและจะปรากฏขึ้นให้เห็นในที่สุดบางคนบอกว่าถ้าไม่มีจีนค้ำคอไทยอยู่เราก็ต้องสิ้นชาติในอีกไม่นานเพราะมีคนกลุ่มหนึ่งที่คิดใช้สหรัฐอเมริกามาล้มล้างสถาบันของพระมหากษัตริย์ไทยคำพูดแบบนี้ชี้ให้เห็นความชัดเจนว่าคนพวกนี้มีแนวคิดพร้อมยอมตกเป็นเมืองขึ้นของจีนหรือยอมยกแม้กระทั่งประเทศไทยให้เป็นส่วนหนึ่งในมณฑลของจีนสถาบันกำลังมีปัญหาถูกโจมตีอย่างหนักสาเหตุเพราะมีคนอยู่สองกลุ่มที่ต้องการใช้ข้ออ้างนำสถาบันมาเป็นเหตุผลเพื่อการคงอยู่ของอำนาจของตนเองกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มอำนาจเก่าที่ขึ้นมามีอำนาจด้วยการใช้สถาบันเป็นข้ออ้างของฝ่ายตนเพื่อดึงมวลชนให้หลงเชื่อว่าตนคือผู้ที่คอยปกป้องสถาบันแต่เบื้องหลังคือการแอบใช้สถาบันเพื่อการคอร์รัปชันและคงอำนาจแบบเผด็จการโดยไม่คิดผิดกฎหมายและกลุ่มที่สองคือกลุ่มอดีตนักการเมืองเก่าและใหม่ที่เสียผลประโยชน์ทางอำนาจที่กล่าวหาว่าสถาบันไม่ดูแลประชาชนและก้าวล่วงว่าสถาบันคือตัวปัญหาในระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยด้วยการกล่าวหาว่าสถาบันอยู่เบื้องหลังของการทำรัฐประหารแต่เบื้องหลังคือกลุ่มก้อนเดียวกันที่เสพสุขกับการฉ้อโกงทรัพยากรของแผ่นดินที่ยึดมาไว้ในครอบครองของตระกูลตนเองร่วมกับคนกลุ่มที่หนึ่งข้างต้นหากแต่ยังคงแสวงหาอำนาจให้กับฝ่ายตนเองโดยใช้ความเกลียดชังสถาบันเพื่อให้พวกของตนกลับมามีอำนาจใหม่อีกครั้งหากย้อนมองไปทั้งเกมหน้ากระดานนี้ทั้งหมดความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดล้วนมีโรดแมปของกลุ่มนักธุรกิจเจ้าสัวจีนทั้งหมดที่อยู่เบื้องหลังที่สร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นทั้งหมดในแผ่นดินสยามทั้งหมดนี้ที่ทะเลาะกันล้วนมาจากกลุ่มผลประโยชน์กลุ่มเดียวกันทั้งสิ้นยิ่งทะเลาะกันมากเท่าไหร่ภาคประชาชนก็ยิ่งอ่อนแอลงเรื่อยๆคนที่ได้ผลประโยชน์สูงสุดก็คือกลุ่มทุนธุรกิจเจ้าสัวจีนที่กำลังเป็นไวรัสกระจายอยู่ทั่วโลกในตอนนี้ที่สามารถเข้ามาขับเคลื่อนการเมืองไทยเพื่อผลประโยชน์ของประเทศจีนทั้งหมดแถมให้อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มเศษขยะทางความคิดที่กระจายอยู่ในอาชีพคอลัมนิสต์ที่เขียนงานฝักใฝ่เชียร์ข้างที่ตนชอบแบบสุดโต่ง รวมไปถึงช่องทีวีผู้สืบข่าวแบบไร้จรรยาบรรณโดยไม่สามารถนำเนื้อหาข้อมูลความเป็นจริงมาให้ประชาชนได้รับรู้หากชำเลืองมองดูเกมอำมหิตนี้ก็ล้วนเป็นการต่อสู้กันเองของกลุ่มผลประโยชน์ของกลุ่มทุนธุรกิจเจ้าสัวจีนที่หนีออกต่างประเทศและที่ยังคงอำนาจอยู่ในประเทศสยามในตอนนี้ไทยได้เปรียบดุลการค้าจากสหรัฐอเมริกาและยุโรปมากถึงปีละกว่า หกแสนล้านบาทที่เป็นเงินที่นำเข้ามาหล่อเลี้ยงข้าราชการและใช้บริหารราชการแผ่นดินประเทศสยามมาจากภาคการเกษตรและการส่งออกแต่ย้อนกลับกันประเทศไทยกลับขาดดุลการค้าภาคการเกษตรให้จีนมากถึงกว่าปีละสี่แสนล้านบาทแบบมีนัยยะมาตลอดกว่าสิบปีคำถามคือการพยายามล้มล้างสถาบันและต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองของกลุ่มที่เสียผลประโยชน์และทะเลาะกันเองมันไปเกี่ยวข้องอะไรกับประเทศสหรัฐอเมริกาและกับประเทศจีนแทนที่มันควรจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนสองกลุ่มที่มุ่งหาแต่ผลประโยชน์ของตนเองและต้องการรักษาอำนาจของพวกตนเองไว้และเป็นการบ่อนทำลายประเทศในแผ่นดินประชาชนควรไปโฟกัสตรงนี้มันถึงจะถูกในอดีตการลี้ภัยต่างๆจากการคิดเปลี่ยนแปลงการปกครองของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยและนักการเมืองที่ปกป้องสถาบันหรือคิดคดต่อสถาบันพระบรมทุกพระองค์และนักการเมืองต่างๆก็ล้วนเสด็จและออกเดินทางไปอาศัยอยู่ในประเทศยุโรปสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นและประเทศอื่นที่เป็นระบอบประชาธิปไตยและไม่มีพระบรมพระองค์ไหนที่เป็นหน่อเนื้อพระมหากษัตริย์ที่ทรงเสด็จไปลี้ภัยที่ประเทศจีนสักพระองค์คำถามคือประเทศจีนไปค้ำคอช่วยเหลือสยามประเทศและสถาบันของพวกเราตรงไหนหากแต่เพียงประเทศต่างๆที่พูดมานี้เขามีกฎหมายคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของคนทั่วโลกแม้แต่คนจีนจำนวนมากที่มีปัญหาทางการเมืองก็ยังลี้ไปอยู่ในสหรัฐอเมริกาอังกฤษและในประเทศในยุโรปถ้าคิดจะอวยจีนเพื่อดึงมวลชนชาวไทยให้ร่วมกันต่อต้านสหรัฐอเมริกาและเป็นศัตรูกับสหรัฐอเมริกาเพื่อเป็นประโยชน์ของประเทศจีนโดยใช้ความขัดแย้งของสถาบันสยามประเทศกับกลุ่มประชาชนที่กำลังมีปัญหาทางการเมืองอยู่ในขณะนี้มาเป็นการฉวยโอกาสว่าจีนคือผู้ช่วยค้ำคอประเทศไทยให้รอดมาตลอดขอตอบว่าคุณไม่มีทางทำสำเร็จในหน้ากระดานเพจของผมหรอกไม่เฉพาะของพวกคุณที่ชอบอวยจีนเท่านั้น แม้แต่กลุ่มที่คิดล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อให้กลุ่มเจ้าสัวจีนหน้าเดิมกลับมามีอำนาจก็ไม่มีพื้นที่ให้กับคนพวกนี้มาใช้ประโยชน์ในหน้าเพจของผมด้วยเช่นกันอาจารย์เดชานฤนาถกล่าวเป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ฟังคิดว่าสิ่งที่อาจารย์เดชานฤนาถกล่าวมานี้มีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใด โดยกระผมได้ไปอ่านในคอมเมนต์ใต้โพสต์ของอาจารย์เดชานฤนาถมีท่านหนึ่งคอมเมนต์ว่าตีแผ่ทุกแง่ทุกมุมฝั่งอเมริกาก็ไว้ใจไม่ได้เช่นกันหวังเข้ามาฮวบทรัพยากรของไทยแบบที่เข้าไปโจมตีอิรักลิเบียซีเรียโชคดีที่คนไทยพึ่งพาตนเองตามแนวพระราชดำริทางด้านการเกษตรและสังคมแบบพุทธอเมริกา back up เจ๊กขายไก่เจ๊กขายเบียร์เจ๊กขายห้างเจ๊กขายเครื่องดื่มชูกำลังพวกนี้อยู่เบื้องหลังเผด็จการบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นบทความที่ดีมากๆอยากให้คนในชาติตาสว่างเปิดใจมากกว่าที่เป็นอยู่ระยะหลังมานี้ปิดตาปิดใจเสพข่าวทิศทางเดียวและบางคนก็บอกว่าตรงกับที่ผมคิดไว้เลยรัฐบาลปัจจุบันนี้ที่อวยจีนเพราะได้รับผลประโยชน์ทางรถไฟฟ้าสายด่วนก็ให้จีนได้รับสัมปทานทำแต่ไม่มีสื่อมวลชนแค่คุยเหมือนรัฐบาลก่อนอาจจะกินอิ่มด้วยกันบางคอมเมนต์ก็บอกว่าชัดเจนค่ะอาจารย์คนพวกนี้จะมีที่ไปคือหลุมดำบางคนก็บอกว่าอ่านแล้วนึกภาพตามภาพก็ชัดเจนและแยกแยะออกได้ง่ายมากรักสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยครับบางคนก็คอมเมนต์ว่าอยู่บนแผ่นดินของประเทศไทยกลับไม่มีจิตสำนึกในบุญคุณมีแต่จะเนรคุณขอให้ฟ้าดินลงโทษพวกเขาทั้งหลายนับได้ว่าเรื่องราวที่อาจารย์เดชานฤนาถได้นำมาเผยแพร่นี้เป็นประโยชน์ต่อสังคมและอาจจะสร้างความปองดองให้เกิดขึ้นในสังคมไทยอีกครั้งสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ได้จบลงเพียงเท่านี้หากมีข้อมูลการอัปเดตจากอาจารย์เดชานฤนาถกระผมจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ฟังได้ชมกันนะครับและหวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ